ทรงบ่มีไผคือได้แถวนี้เนาะ
แม่น
เออ
แบบใหม่ไปแน่
เออเปลี่ยนแบบใหม่แน่
มันกันหลาย
เออ ทรงใหม่เปลี่ยนทรงใหม่
ลงเงิน
โอ้
ทางเอเพิ่นเป็น
เพิ่นเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นคนนั่นติ
หัวหน้าบ่ได้ เออเป็นเป็นเป็นคนเฮ็ด
เออ อืม โอ้งามเด้อส่งเงินน้องส้มโอนี่ อ่าเป็นทรงใหม่ว่าซั่น
เอาฟอง
เอาเอา
แล้ว
เอาเป็นในจงใจบ่ได้กินนั่น
ไม่น้อยๆคือเที่ยวแต่ต่ำเนาะ
อ่า จงใจบ่ได้กินเติมพลังอ้าว อ่าเด้อมาวันนี้ขึ้นห้างเรียบร้อย ไว้อีหลีอันนี้ อืม ไว้คักไว้แน่อันนี้ อ่ะพี่น้องเนาะเข้าไปเบิ่งก่อน กะสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี เปิดสุขุสุขคนเนาะบ่ว่า เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเป็นยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่ะมาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็ ทางเฮือนน้องส้มโอ อ้าถ้าคือไวแท้นี่ มาว่านนี่หากยายได้สองสามเส้น อืมมื้อนี้มาสาม
อ่ามื้อ
ทั้ง
สบายดี
โดยโดย มาทั้งพุ่นเด้มีผู้มาบ่ทั้งผู้
ทางผู้ผู้เดียว แต่ว่าหน้าแอร์เพิ่นไป
โอ้ว่ายอดไปไสมื้อนี้
นอดค่าเฮ็ดบุญ
โอ
ไม่เท่าคนเชียร์บางบางจำมือคนนี้
้ อ๋ออ๋อก็เลยบ่ได้มา อืม
ตั้งบุญมื้อนี้
โอ้ไวอีหลีอันนี้ โอ้อืม มาวานนี่หากะ
เอาเนี่ยก็เอาเอายางนี่น่ะ
โอ้
ตารถนะยางที่รถก็ตารถที่มันมัดตามก้อนนี่เออมาแล้วนี่โอ้ยโอ้มัน
มือสิโพงแล้วบ่ โอ้ยบ่ได้ลงเลยบ่ค้างอยู่หั่นเลย <laughs> เบิดมือบ่ได้ลงเลยมันนี่อยากให้แล้ว
ช่วงบุกไป
โอ
ลงกินข้าว้
แม่นบ่ขึ้นแล้ว พอขึ้นอยู่ดอกมันบด เออก็มันแดดพอแห้งมื้อนี้ โอ้ โอ้ไวดีได้อันนี้ มาวานนี่ได้สองสามโต
ไว้อยู่ไว้อยู่
<laughs> ไวไว มาทางนี้กัน
เอาก็เด็ดบ่
ฮะ มาสดเด็ด <laughs> ว้า
ฮะ เออว่าเทนเดียวเหรอ
เฮ็ดเวียกกับมันบดสิกับใครแน่เนาะบ่เมื่อยบันได
บ่แดดมื้อนี้ โอ้แดด
ฮะ
บ่แดดมัน
บ่แดดเบิดมื้อ
ลายมือนะบ่แดดเนาะ
ใครอยู่มันบดฝนบ่ตกได้เฮ็ดเวียกเนาะ หืมหยังเด้บาดนี้ ยายข้าวมื้อนี้ อื่น <laughs> ตอกได้ใดก็บ่คักบ่ เรียบร้อย <laughs>
เอาฟอง
เอาเอา
แล้ว
เอาเป็นในจงใจบ่ได้กินนั่น
ไม่น้อยๆก็เที่ยวแต่ตำเนาะ
อ่า จงใจบ่ได้กินเติมพลังอ้าว
คือเจ้าเครียดครับ
<laughs> จงใจบ่ได้เติมน้ำมันนะอันนี้
เจ้าโหว่ามัน
<laughs> ว่า ไหนเบิ่งดู
สามเถื่อนั่นอยู่
สามเทื่อยังบ่ฮอดอยู่อ้าวบัดนี้
เอ้าบ้านนี้คือที่ฮอด
<laughs> เอาซะเติมซะพลังนี่คันบ่ทันได้กินก็ได้เอา
ยังไง
เอ็มร้อยเอ็มร้อย่โยนขึ้นโยนขึ้นได้บ่
อาขอบคุณขอบใจเด้ อ โอ้ยมันฮอดได้
เออโยนนี่ฮอดได้โยนบ่ฮอดข้อขวดขาดได้เนาะ
เป็นเงินตัวไหนบาทนี่ร้อยห้าสิบนี่
<laughs> ฮอดสามร้อยอยู่บ่
เอาไปถุงกันงาน
<laughs> เออ ใส่ไม้ยืนขึ้นเอ้า
นับไปกับบุตรที่คน
<laughs> อ๋อ
ไอ้เรามีสมองสมองอยู่ลุมนี่
โอ้ มีสำห้อง
คุบไว้เนาะ
โอ้
ปั๊บลง
เดี๋ยวเคียนด้ามก้อนตีบาทนี่
เจ็บมือเลย
มือโพงเนาะ
ไหว
ของยางมีบอกเขียนอยู่รถไปอยู่กับท่ารถ
จอจอแล้วก็ ใส่ทากาวเนาะเอาห่อนใส่
ว่า มันใส่ซบมือบ่ได้บ่ใส่ซบมือมือนติ อืม อ้าเจ้า มืดมัวทั้งมืดฝนทั้งมืดใส่กันกับกล้องใช่ไหมมันคัก โอ้ทางเราอยู่ผู้เดียวทั้งหน้าติ แล้วสิง่วงหน้าง่วงหลังได้แอร์เนาะ <laughs>
มีได้กี่ท่า
เวลาทาสีบ่ โอ้บ่ได้ไปเยี่ยมเราเฮาก็ได้
ยันจับบ่จะบ่จะฟ้า
<laughs> เหนียวตุ้ยๆติบัดนี้ อืม
ให้คุณเขาปวด
<laughs> โอ้ต้องสิ โอ้เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะ อือๆ บ่มีบ่อันฟรีหนึ่งขวด พอได้ไปเปลี่ยนต่อ
มันให้แต่ช่องขวดลูก
<laughs> เออ
พี่หนึ่งขวดให้ช่องลูก
เออ โอ้ต้องคือเหลื่อมตาแท้บัดนี้ อ่าคือสิพากันนั่งค่อยคักเนาะทางนี้อ่ะสบายดี <laughs> ได้ยังให้สร้างกินข้าวมื้อนี้ล่ะ หึ
ก้อยปลา
ก้อยปลาโอ้นางแยงเฮือนงามบ่บัดนี้ หึ นางแยงเฮือนงามติอืม ผู้ทางบ่น้อยกะ สบายดีกินก้อยปลาเจ้าก็กินบ่
โดย
เจ้าก็กินดิบบ่จ้ะ กินสุกหรือกินดิบจ้ะนะ
มันหน่อยกินสุก
อ๋อ หลอดได้สรุป
มันหน่อยกินดิบ
ว้าวกินดิบบ่สรุปเด็กน้อยอย่า
หนักแล้ว
เอ๊ะ
กินดิบเด้อ
ไปกินข้าวอยู่พุ่นเล่นนำเจ้าของสวนเลย
อืม โอ้ไปมื้อนี้ไปเฮ็ดเวียกบ่มื้อนี้
ไปฮุบพื้นขึ้นรถ
โอ้
<laughs> พื้นใหม่หน่อยๆหน่อยๆนะ
ไปฮุบพื้นขึ้นรถ อืมๆยันว่ายันเอาไปอันหยังใส่ปุ๋ยมันคือว่าผูไก่บ่มันบ่ได้กินหมักเพชรบ่มันเลาะไปพุ่นล่ะ
มันจะเลาะ
อืม
ไปไม่ให้น้อยไป
คือเป็นหมากดกแท้อะนะไปย่างไปเบิ่งค่ะไปกับน้องสมโอก็ได้ อืมไปหลอดอยากไปก็ไปโลด อ่า
ทำไม
<laughs> ตามไม้เด้ โหมันสิกินหมักทั่วเด้อะนะ โอ้โตเฮ้ โอ้มามื้อนั้นหาก็เกิดเบี้ยมามื้อนี้กกบักใหญ่
มันกำลังสีเรื่อยแล้ว
โอ้เออใกล้สิได้เฮ็ดคากมักทั่วตั้งบ่
น้องบ่ฮู้
อืมผู้ของเราสร้างเฮ็ดนี่ โอ้โหคักอีหลีอันนี้ผู้ มักแตงมักเต้า อืออืออือ อืมนี่ผักเรากำลังติดโอ้มักเพชรเบิ่งเด้อไก่ลังโตนี่กินมักเพชรได้หลาย
โดย
อืม ลังโต โอ้นี่บอกเป็นหมากเลยนี่
มักพริกตัวนี้สิเป็นเครื่องหมัก
โอ้โหเด็บมักเพชรดกก็ดีไหมนี่
โดย
อืม ดี
เนื้อให้ดกกว่าหมากใหญ่
เออโหโอ้โห อืม อืมอืม อืมอืม เป็นดกเนาะอีหลานเนาะผู้
โดย
โอ้โห ทรงสิหวานแท้นี่น้องหลอด
เพชรได้
หืม
เพชรได้
แม่นบ่โอ
โดย้
คิดว่าหวานนะ โอ้ยมะเขือนี่ก้นโกนๆเนาะ
โดย
อืม อืมอืมอืม ไปไปไปเนี่ยอืม อืม โอ้
หุ่งกับหุ่งเถอะ
โอ้นี่มีมันตักกะเตตักกะแตนอีก เห็นบ่ตักกะแตน
แมงมัน
อืม อืม ตักกะแตน ดีใจบ่อีหล่ะเพิ่นเฮ็ดเรือนให้ได้งามซ้ำ
ดีใจ
อืมดีใจซ้ำได้อะ
ดีใจที่สุด
ดีใจที่สุดอันยับเข้ามาใกล้ๆเว้าดังๆ ดีใจซ้ำได้
ดีใจที่สุด
อืมดีใจก็ต้องมั่นยิ้มเด้อเออ อืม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  อ่า แม่บุญดีใจนำเด้อ
โดย
โอ้อันนี้อันเป็นดอกคือล้นอันนี้ตัวผู้เด้อันนี้
โดย
โอ้มันเป็นตัวผู้หักออกเด้อยอดมันให้มันแตกขึ้นไหมเพิ่นเว้าบอกแม่ย่าเด้อ นี่หักออกนี่มันแตกขึ้นเตือนเป็นตัวแม่เด้อนี่
โดย โดย
โอ้เป็นตัวผู้อันนี้
ผู้นี่คือสิเป็นดอก
ตัวผู้มันมีดอกแบบนั้นได้ตัวผู้บ่คือตัวแม่ได้ แม่นว่าดอกตัวผู้
โดย
ตัวผู้อืม
มันหมักหล่น
โอ้ไปไปอีหลาย่างไปเพิ่นก็ได้เด้อแม่บุญเบิ่งสร้างกัน โอ้
รถมาตัดกระยาลังหน่อยนะ
มาเบิ่งมุมนี้บัดนี้ โอ้หมวดของเพิ่นนี่ คักเนาะ โอ้ อืม อืม
เอาลงบนเนาะ
ไวไวน้องเอ้ย โอ้โห
โอ้นี่มันอุ่นใจ
โอ้ <laughs>
ผมไม่มาอยู่กาไต
เออ
เจ้าอ่านว่าถ้ามันหน่วยลงไปกันมันจะคั่วทัน
<laughs>
ใจก็ไม่รู้สิ
แน่ไปในโลกว่าที่รู้ ไปหายว่า
ไม้ก็มีแต่เส้นงามๆไม้ก็เนาะ
แม่น
เออ
พักแล้วใหม่
เออ ไม้ยางเด้นี่บ่ งามซับ บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นได้มัน คลิปนี้พี่น้อง ไม้กันสั่นเบิดแว่น ขึ้นมาเลาะองพี่ก่อน <laughs> ทรงบ่มีไผคือได้แถวนี้เนาะ
แม่น
เออ
แบบใหม่ไปแน่
เออเปลี่ยนแบบใหม่แน่
มันคือการหลาย
เออ ทรงใหม่เปลี่ยนทรงใหม่
ลงเงินสามชั้นเท่านั้นก็เฮ็ดแล้ว
ตัวนั้นสามสั้นตัวนี้สองสั้นบ่
สองชั้น
อ่า เปลี่ยนทรงใหม่ เปลี่ยนทรงใหม่เธอมีผู้เห็นอีกโอ้ข่อยเอาทรงนี้เด้อดิ
อืม
<laughs> ทางเฮือนน้องเตี้ยคือสิย้ายแล้วแหล้วเนาะทางเฮือนน้องเตี้ย
แล้วแล้ว
เออรอแต่มุง
แม่น
อ๋อมุงมื้อเดียว สองมื้อ
วางตรงวาง
มือเดียวเด้อถ้ามุงแต่ละนั่นน่ะ
อ่า มันน่ะบ่ได้เฮ็ดติ
มันจะไปที่
<laughs> ก็สิยังบ่มา
มืออื่นบ่เกินมืออื่นนั่นก็สีจากโลแล้วแหละ
แม่น มื้อนี้เราเราไปซื้อดินให้น้องจ้อยเด้มื้อนี้
ขอแล้วเข้ามาแล้ว
แม่นบ่
บอกไปว่าว่าทางแอร์ผมว่า
โอ้
ทางแอร์เป็น
เพิ่นเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นคนนั่นติ
เป็นคนเป็นคนเป็นคนเหตุ
เออ อืม เห็นไก่นี่ก็แบบมั่นใจเลยล่ะ อ่ะทรงใหม่ว่าซั่นเปลี่ยนทรงแน่
ใส่ใส่โตแท้ของเป็นโตโล
โอ้งามเด้อส่งเงินน้องส้มโอนี่ อ่ะเป็นทรงใหม่ว่าซั่น ยายกำลังยายข้าวอยู่
แต่มันก็สลับกัน สลับกันไปสลับกันมานะ เป็น แน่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  แน่แน่ มันนาก็เอาสลับเอาอะไรก็ได้
เพิ่นกำลังย้ายข้าวอยู่ ว้าเด้อแบบทรงใหม่ก็แม่นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแต่ทรงเก่าว่าซั่น <coughs> อืมหลังบักใหญ่อึ้งตึงอยู่ อ่ะจังใดเดี๋ยวเราก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะมื้อนี้มา ถ่ายหรือมาอัปเดตทางเฮือนน้องส้มโอมื้อนี้ ให้ทาง เอฟ ซี เราได้เบิ่งได้ชมนำกัน
ตัวนี้แล้วมันสิยิงยิงหน่อยก็ได้เนาะ
จ่ออะไร จ่ออะไรบริษัทโอ้ย
ว่าน้อยก็น้อยเลยน้อยนะเดือน ต้องให้มัน สลับกันต่อไปเนี่ย
โอ้ งามแล้วแบบนี้ไปเฮือนงามแล้วสมโอ้ย อ่ะเดี๋ยวสิกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อเดี๋ยวมื้อหน้าสิแวะมาเล่นใหม่
โดย โดย
น้อย
โอ้เสียงมากรุงกระเล่งนี่
<laughs> เจ้ามีสองอันข้อแนวก็เอานั่นแหละเพิ่นว่าเด้
อืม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 อ่ะซะเดี๋ยวหากลับก่อนเด้ออ่ะสบายดีล่ะ
โดยสบายดี
สบายดีบ๊ายบาย
สบายด
เดินทางปลอีดภัยเด้อแม่บุญ
โดย กลับเด้อเด้อช่างเอ้ยบัดนี้เด้อ
พอกันไหม
<laughs>
มาแถวนี้จะบอก
มา มาคือเก่าออกมาแต่วัดพุ่นมื้อนี้ก็ได้
หากินน้ำมันว่าบ่
<laughs> ไปหากินน้ำวัดน้ำว่าแล้ว <laughs> อาหารหลายได้ทั้งนั้น <laughs>
เขาไอ้ที่เอาคนบาท
โดย อ่ะว่าหยอกว่าง่ายกันไปเด้อพี่น้องเด้อนะอาสาระคลิปนี้ขอตัวลาวาจากก่อนพี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าดีใจทั้งน้องน้องสมโอเพิ่นเนาะขึ้นโครงหลังคา อ่ะใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยย้ายข่าวเนาะอ่ะทรงแบบใหม่พี่น้องเอ้ย แต่เก่าก็ทรงแบบนั้นบัดนี้ทรงแบบนี้บัดนี้ อาจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจเนาะอ่ะสำขอตัวลาพระจากไปก่อนขอบคุณขอบคุณเพื่อสุขุสุคนที่เบิ่งคลิปบ่ขังโฆษณาไปแล้วพี่น้องสำบายดี